ครับ อันนี้จะเป็นวิชาโครงข่ายการสื่อสารและสายส่งนะครับ อันนี้เป็นบทที่เจ็ด นะครับ แล้วก็เป็น episode ที่สามนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วเราพูดถึงกับการเอาแอปพลิเคชันของวงจรสายส่งเนี่ยไปใช้นะครับ ตัวอย่างก่อนหน้านั้นเป็นเรื่องของการคำนวณค่า Q นะครับ ที่มีโหลดและไม่มีโหลดของทั้งแบบขนานและก็แบบอนุกรม ในที่นี้ผมจะมาพูดหัวข้อถัดไปก็คือเรื่อง เจ็ดจุดสองจุดสาม วงจร resonance ที่สร้างจากสายส่งที่ ปลายลัดวงจรครับ เราจะทำยังไงนะครับ กรณีที่เรามีสายส่งที่มีความยาวเท่ากับ L นะครับ ปลายทั้งสองด้านนะครับ ชนกันหรือลัดวงจร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมี อาร์ แอล ซี นะครับ เป็นพารามิเตอร์ที่ต่อกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมจำลองนะครับ วงจรสมบูรณ์เราทราบอยู่แล้วนะครับว่า input impedance ของสายส่งเนี่ย Z in นะครับ เท่ากับ Z ศูนย์ คูณด้วย Z load บวกด้วย Z ศูนย์ tan อ่า อ่า แกมมา L นะครับ แล้วก็ Z ศูนย์ บวก แซด แอล คูณด้วย tan gamma L นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณตรงนี้นะครับ เราจะพบว่าถ้าลัดวงจร Z load เราเป็นศูนย์ถูกไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Z input ก็จะมีค่าเท่ากับ Z ศูนย์ คูณด้วย tan tan นะครับ H นะครับของ gamma L ครับ เราก็จะมองตัวนี้มาเป็นสายส่งที่ปลายลัดวงจร ทีนี้พอสมการมาลดรูปลงมานะครับ ผมจะมาใช้อะไรต่อได้ครับ ผมก็มาแทนค่านะครับ แทน h ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ tan แกมมา L นะครับ plus บวกด้วย j tan beta L ส่วนด้วยหนึ่งบวก j tan beta L บวกด้วยคูณด้วย tan h อัลฟา L ทีนี้ถ้าเรามาคำนวณนะครับ สมมุติว่ากรณีที่ความถี่ f เนี่ยใกล้กับ เอฟ ศูนย์ มากๆนะครับ เราจะได้ว่านะครับ f ประมาณเท่ากับ เอฟ ศูนย์ บวก delta f beta L มีค่าประมาณ สอง เอฟ แอล ส่วน U นะครับ เท่ากับ pi omega ส่วน omega ศูนย์ นะครับ ซึ่งมีค่าสุดท้ายตรงนี้ก็จะเหลือแค่อะไรครับ pi บวก pi delta เอ่อ pi คูณด้วย delta omega ส่วน omega ศูนย์ ถ้าสมมุติให้ความยาวสายส่งนะครับ L มีค่าประมาณเท่ากับ lambda ศูนย์ส่วนสองที่ความถี่ resonance F เท่ากับ เอฟ ศูนย์ หรือ omega เท่ากับ เอฟ ศูนย์ นะถูกไหมครับ อันนี้ถ้า F เท่ากับ เอฟ ศูนย์ ก็คือครับ omega เท่ากับ omega ศูนย์ เราจะได้ว่า tan h ของ gamma L เนี่ยจะมีค่าประมาณเท่ากับ alpha L ได้ ครับ และเมื่อสมมุติให้ความสูญเสียสายส่งมีค่าต่ำ ก็คือค่าอัลฟา L นะครับ มีค่าน้อยกว่า หนึ่ง มากๆครับอันนี้ขอแก้ A เป็นอัลฟา L นะครับ เราจะได้ว่า tan beta L เนี่ยจะมีค่าประมาณ tan ของ pi นะครับ ก็คือเอานี้มาใส่เลยนะครับ บวกด้วย pi delta โอเมก้าหารด้วยโอเมก้าศูนย์ ซึ่งจะทำให้ tan beta ตัวนี้มีค่าเหลือแค่อะไรครับ tan pi delta โอเมก้าศูนย์โอเมก้าศูนย์ก็คือ tan pi ตัวนี้หายไปถูกไหมครับ หรือพจน์นี้ tan ตัวนี้ก็จะมีค่าประมาณเท่ากับค่าข้างในมันเท่านั้นเอง ได้ จะทำให้เมื่อเราเอาค่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ มาแทนค่านะครับ ในสมการที่ เจ็ดจุดแปดสอง ตัวนี้นะครับ มันจะลดรูปไปได้มากครับ เพราะว่า tan h ของ alpha L ก็จะเหลือแค่ alpha L อย่างเดียว แล้ว tan beta L ก็จะเหลือแค่อะไรครับ pi delta omega หารด้วย omega ศูนย์ L ครับแล้วสองพจน์นี้ก็เหลือแค่พจน์ข้างล่าง เมื่อเราจัดรูปสมการเราจะพบว่า z in นะครับ ก็จะเหลือแค่ z ศูนย์คูณด้วยวงเล็บเปิด alpha L บวก j pi delta omega ศูนย์ omega ศูนย์ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพยายามลดรูปตัวนี้อีกนะครับ เราบอกว่าอะไรครับ ถ้าอัลฟาตัวนี้นะครับอัลฟา L นะครับ มีค่าประมาณเท่ากับ r ส่วนสองคูณด้วยนะครับ square root c ส่วน L และเบต้ามีค่าประมาณเท่ากับโอเมก้า square root L C z ศูนย์ประมาณเท่ากับ L ส่วน C เนื่องจากสายส่งมีความความสูญเสียต่ำนะครับ ที่ resonance เกิดขึ้นก็คือเบต้า L จะมีค่าเท่ากับ โอเมก้าศูนย์คูณด้วยนะครับ square root L C L ถูกไหมครับ เพราะว่าเบต้าก็กลายเป็นอะไรครับ โอเมก้า L C ไปแล้วนะครับ หรือก็คือพายส่วนโอเมก้าศูนย์เท่ากับ L คูณด้วย square root L C สมการที่ เจ็ดจุดแปดสาม เนี่ยนะครับ ก็จะลดรูปลงมานะครับ เหลือแค่นะครับ แทนค่าอัลฟาด้วยอะไรครับ square root L ส่วน C นะครับ โทษทีครับ แทนค่า Z ศูนย์ด้วยอะไรครับ square root L ส่วน C ถูกไหมครับ คูณด้วยอะไรครับ L ส่วน สอง R คูณด้วย square root C ส่วน L บวกด้วย J delta omega L square root L C ครับ หรือเหลือพจน์ง่ายๆ คือ Z in เท่ากับเศษหนึ่งสอง R L load บวกด้วย J L ค่า L นะครับ คูณด้วย delta omega ครับ ซึ่งนะครับเราพยายามเขียนไปเขียนมานะครับ เราจะได้ว่าครับ Z in เท่ากับ อาร์ ศูนย์ บวกด้วย J omega L ศูนย์ คูณด้วย หนึ่ง ลบ หนึ่ง ส่วน omega กำลังสอง L ศูนย์ C ศูนย์ ทีนี้ถ้าเกิด resonance นะครับ พจน์นี้มันทำไมครับ มันจะมีค่าเท่ากัน ถูกไหมครับ ถ้าความถี่ resonance เกิดขึ้น โอเมก้าศูนย์นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน แอล ซี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้พจน์ข้างล่างนี้เป็นไงครับ หายไปนะครับ เราจะสามารถเขียนตัว Z in ตัวนี้นะครับ เท่ากับ อาร์ ศูนย์ บวก J omega L ศูนย์ คูณกับ โอเมก้ากำลังสองลบ โอเมก้าศูนย์กำลังสองส่วนด้วย โอเมก้ากำลังสอง และเราก็จะมาเขียนนะครับ ว่าถ้าตรงนี้นะครับ เราก็ประมาณค่าพจน์นี้ได้ถูกไหมว่า ถ้าพจน์นี้มีค่าน้อยๆนะครับ ถ้าเราบอกว่าพจน์นี้นะครับ เราประมาณค่าให้มันเหลือแค่เท่าไหร่ครับ เดลต้าโอเมก้านะครับ คูณด้วยสองโอเมก้า ตัว Z in ข้างบนตัวนี้นะครับ ก็จะเหลือนะครับ เท่ากับ อาร์ ศูนย์ บวก J สอง แอล ศูนย์ เดลต้าโอเมก้า ซึ่งเราจะเห็นว่าสายส่งที่มีความยาวแลมด้าส่วนสอง ความถี่ resonance นะครับ จะเกิดที่ปลายสายนะครับ แล้วค่า แอล ศูนย์ ถ้า แอล ศูนย์ เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ก็คือครึ่งหนึ่งถูกไหมครับ ความต้านทานนะครับ ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของ แอล อาร์ แอล เมื่อเราได้สมการทั้งหมดนี้นะครับ เราจะเขียนค่า Q ได้ว่า Q ของสายส่งที่ปลายและสายเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ โอเมก้าศูนย์ แอล ศูนย์ ส่วน อาร์ ศูนย์ เท่ากับ โอเมก้าศูนย์ L ส่วน R อันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้ว แต่เราจะสามารถประมาณว่ามันก็คือค่าเบต้าส่วนสองอัลฟาได้ครับนะครับ จากทั้งหลายทั้งปวงที่เราพยายามทำมานะครับ อีกอันนะครับ เมื่อกี้เป็นเรื่องวงจร resonance ที่สร้างจากสายส่งที่ปลายสายเปิดวงจรปิดวงจร คราวนี้ถ้าเป็นเปิดวงจรนะครับ มันก็จะมีค่าเป็น Z เป็นอนันต์ถูกไหมครับ เพราะเราแทนค่านะครับอขอให้ดูนะครับ รูปที่ เจ็ดจุดแปด นะครับ พอเราเปิดวงจรปุ๊บนะครับ Z นะครับโหลดอันนี้เป็นอนันต์ สมการที่ เจ็ดจุดเก้า ก็จะเหลือแค่สมการที่ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง แทนที่คุณจะเขียนในรูปของ Z คุณก็จะไปเขียนรูปของ Y แทนถูกไหมครับ Z ก็กลายเป็น Y ศูนย์ cot ของอัลฟาบวก J เบต้าทั้งหมดคูณด้วย L ทำเหมือนกรณี Z ทุกประการครับ แล้วเราก็ประมาณนะครับ คล้ายๆกับกรณีของเป็น Z ถูกไหมครับ เมื่อกี้เป็น Z in อันนี้เป็น Y in แทน แล้วประมาณค่าให้มันมีค่าน้อยๆนะครับ เราก็จะได้นะอันนี้ขออนุญาตเร็วนิดนึงนะครับ ว่า y in ก็จะมีค่าเท่ากับ y ศูนย์ c ศูนย์ส่วนด้วย l ศูนย์บวกด้วย j c ศูนย์ สอง delta omega แล้วเราทำการเทียบวงจรกันระหว่าง เจ็ดจุดเก้าหก กับ เจ็ดจุดเก้าแปด คือ y in ของพจน์นี้นะครับ กับ y in ของพจน์นี้ เราจะได้ว่าเคสที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ c ศูนย์ r ศูนย์ส่วนด้วย l ศูนย์เท่ากับ สอง l ส่วนด้วย สอง l คูณด้วย l l อันนี้คือเป็น l ที่มาของ inductor L อันนี้คือความยาว L นี่คือความยาวนะครับ C คูณด้วยความยาวเท่ากับ สอง คูณด้วย c ศูนย์ ซึ่ง r ศูนย์ส่วนด้วย l ศูนย์ก็จะเท่ากับ r ส่วน l ทำให้เราสามารถเขียนค่า Q นะครับ ได้ในสมการที่ เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เราจะเห็นว่านะครับค่าทั้งสองอันนี้นะครับ ของเดิมคือโอเมก้าศูนย์ L ศูนย์ส่วน R ศูนย์ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับของสองวงจร อีกอันนะครับเป็นการเอามาใช้จริงๆก็คือของ เจ็ดจุดสาม คือการเอามาออกแบบนะครับสำหรับวงจรกรองความถี่แสง เหมือนเดิมครับ เราก็จะใช้นะครับสมการของ Maxwell นะครับ ตรงนี้น่าจะเกิดการผิดพลาดนิดนึงนะครับ ขอลบทิ้งนะครับ เราพอเราอันนี้ผมอาจจะเร็วนิดนึงครับ พอเป็นใช้สมการ Maxwell ต่างๆนะครับ เราก็จะเอาไปใช้ในสมการที่ เจ็ดจุดสามจุดสอง นะครับ คือเราจะสร้างนะครับรูปร่างที่เป็นรูปจำกัดขึ้นมาของท่อนำคลื่น ที่มีรูนะครับเป็นองค์ประกอบ แล้วเราก็พบว่าจากรูเป็นองค์ประกอบเนี่ยนะครับ จะทำให้เกิดอะไรครับ เกิดค่า เอส สอง หนึ่ง คือการส่งผ่านของมันนะครับ เฉพาะบางช่วงเท่านั้น บางช่วงเนี่ยนะครับคลื่นไม่สามารถเคลื่อนที่เคลื่อนที่ผ่านได้นะครับ ถ้าเราใส่ in เข้าไปทางนี้แล้ว out อีกมาฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าจำนวนรูเนี่ยมันจำกัดโหมดในการวิ่ง พอมันจำกัดโหมดในการวิ่งทำให้อะไรครับ สัมประสิทธิ์การส่งผ่านของเราเนี่ยนะครับ ส่งผ่านได้เฉพาะย่าน เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย แล้วก็ย่าน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้น ส่วนย่าน หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยไม่สามารถวิ่งผ่านได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณเอามาใช้ในการออกแบบแบบนี้นะครับ เราจะเรียกว่ามันเป็น notch filter ถูกไหมครับ ครับ ก็อันนี้ก็ขอยกตัวอย่างให้ดูเร็วๆนะครับว่ามันก็จะมีขนาดนะครับของรูหลายๆขนาด ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เนี่ยก็จะสามารถใช้ในการจำกัดนะครับ ค่าความถี่นะครับแตกต่างกันนะครับ ถ้ารูเล็กนะครับ อันนี้คือ สิบหก มิลนะครับ ส่วนรู อันนี้นะครับ อันนี้คือ ยี่สิบ มิล ส่วนรู หก มิลเนี่ยจะไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตนะครับว่ารู หก มิลเนี่ยจะไม่เกิดการอะไรครับ การกรองผ่านของความถี่ แต่ถ้ารูมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือ ยี่สิบ มิลนะครับ ก็จะเกิดการกรองความถี่อยู่ที่ความถี่ประมาณ ห้า จิกถูกไหมครับ ทำให้วิ่งไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเท่าไหร่ครับ สิบหก ก็จะขยับมาทางด้านซ้ายมือนะครับ แสดงว่าขนาดของรูเรานะครับ มันนะครับมีการบล็อกนะครับ ค่าความถี่ หรือ waveguide ที่วิ่งผ่านไปได้จริงๆ อันนี้จะเป็นวิธีการวิเคราะห์นะครับว่าถ้าเรามีท่อนำคลื่นนะครับ แล้วเราเจาะรูเข้าไปนะครับ แล้วเราใช้ Network Analyzer วัดที่ฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือ คือให้มันเกิดอะไรครับ คลื่นส่งผ่านนะครับ ตัวอุปกรณ์ที่มีรูตัวนี้นะครับ มันจะทำการบล็อกนะครับ ไม่ให้คลื่นความถี่บางความถี่เนี่ยวิ่งผ่านได้ จึงทำให้เกิดเป็นเหมือนเป็น notch filter ครับ ซึ่งอันนี้ก็เทียบกันนะครับระหว่างเป็นการ simulation นะครับ ก็คือสีดำเนี่ยนะครับ เข้ม ส่วนเส้นประเนี่ยเป็นการทำจากการ วัดจริงครับ จะสังเกตว่าจากการวัดจริงเนี่ยมันจะแย่กว่า การ simulation นะครับ เพราะการวัดจริงเนี่ยค่า loss จะสูงขึ้น จะทำให้กราฟเนี่ยมันมีลักษณะของไต่ระดับลงมานะครับ ครับ อันนี้เราก็จะจบนะครับบทที่เจ็ดนะครับ เราก็ได้พูดเกี่ยวกับวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการโทษทีครับ พูดเกี่ยวกับทฤษฎีของ resonator แบบโพรงสี่เหลี่ยมและทรงกระบอกไปแล้วนะครับ แล้วก็การประยุกต์ใช้งานทฤษฎีของแม็กซ์เวลล์นะครับ กับ สายส่งต่างๆนะครับ เราพูดถึงวิธีการออกแบบสายส่ง การคำนวณหาค่า Q นะครับของ ท่อนำคลื่นแบบต่างๆจนกระทั่งมาถึงการเอาท่อนำคลื่นเนี่ยนะครับ มาใช้งานจริง เพื่อมาทำงานเป็น notch filter นะครับ เมื่อถึงจบวันนี้นะครับ ก็จะมีโจทย์ปัญหาบทที่เจ็ดนะครับ บทที่เจ็ดก็จะเป็นโจทย์ปัญหาก็เอามาจากตัวอย่างทั้งสิ้นเลยนะครับ เพียงแต่เราทดลองเปลี่ยนค่านะครับของมันนะครับว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้ทดลองหาค่าของ resonator แบบโพรงนะครับ ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็ทรงกระบอก จากนั้นก็อาจจะให้หาทรงกระบอกอีกสักแบบอันหนึ่งที่เป็นเปลี่ยนค่าเป็นหมวดของ ที อี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง และหาความยาวของโพรงนะครับว่ามีค่าเท่าไหร่ จากนั้นอาจจะนักศึกษาลองยกตัวอย่างนะครับ ว่าสมการแม็กเวลล์ที่เรากล่าวไปเนี่ยนะครับ มันสามารถเอามาใช้ประโยชน์ในงานทางด้านท่อนำคลื่นหรือโครงข่ายสื่อสารอะไรได้บ้าง เช่น เอาไป derive นะครับ สมการ V เท่ากับ ไอ อาร์ ได้ไหมนะครับ หรือไปแทนกฎของ Kirchhoff นะครับ Kirchhoff Law นะครับ เค วี แอล ที่ผมบอกนะครับว่ามันคือการ integrate ครับรอบระยะความยาวของ อี ดี แอล นะครับนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือมาจาก Kirchhoff law นะครับ ครับ อันนี้เราก็จะขอจบนะครับ บทที่ เจ็ด นะครับ โดยสมบูรณ์นะครับ เพียงแค่นี้ครับ